ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพปีสี่ ต้องขอกราบขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านของเธอ ที่ดูแลนะครับแล้วก็ติดตามชมงานแสดงของเธอ นะครับพร้อมได้มอบรางวัลให้ บทบาทการแสดงของเธอนั้นนะครับไม่น้อยหน้าใครทีเดียว ฉายาเธอนั้นนางเอกหน้าฟัดนะครับ รุ่งจรัส สิทธิ์คุณปอครับ เดี๋ยวชมบทบาทการแสดงของเธอ น้องชายคอมเมเดี้ยน น้องกระต่าย นางเอกหน้าใสหัวใจรักศิลป์ครับ นางเอกหน้าฟ้ารุ่งจรัส สิทธิ์คุณปอน้องรู
ลง
ขอบคุณนะครับชาวปทุมธานีนะครับ เจ๊ใหญ่ปทุมธานีพิจิตรนะครับ บอลนุปทุมธานีและขอบคุณท่านของประสงค์ครับ แม่ตอบและทีมงานผู้ใหญ่ก้อนนะครับอนุชาเนียมเอี่ยมและพี่เพนชัยนาท
ประยุทธ์ หงเฮม นางสุขเกษม ไอ โสน เกิดในเชื้อหง วงตระกูล ญาติประโยชน์ยิ่งใหญ่ ความสุขทุกส่วน นวลอนง แน่ช่างสูงส่ง ราศี เป็นองค์ธิดากุมาลีช่างสม ราศี สดใส รักษาความเป็นโสดสงวนศักดิ์อยู่ในตำหนัก ฉันได้
ขอเสียงกำลังใจรุ่งจรัสครับ
ขอเสียงอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ เสียงแห้งก็มั้ง ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจในวันนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
นี่คือรุ่งจรัสสิงคโปร์น้องบลูครับ นางเอกคู่ขวัญแน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ยน
แม่สาวรุ่น ดารุณี
ลูกคอดีซะด้วย
อายุเพิ่งได้ สิบสี่
โอ้โห
แม่อยากมีผัวกันสักคน ถ้าฉันถูกหวย สามตัว ฉันจะมีผัว แก้บน
น้องสัตว์ดีคอมเมเดียน
ชีวิตนี่ไม่พ้นหวยเลยเนาะ
เหยียบไปเหยียบมา
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแม่ โถแม่มก โถ
แฟนคลับแฟนคลับ
แม่ ยายมวยตามมาจากโพพยา
โอ้โหนี่สมัยนี้เขาให้รางวัลกันแบบนี้เหรอเนี่ย
ฮะ เออคิดว่ากูเป็นสิงโตมั้งนะ
มีของเล่นใหม่อีกแล้ว
ฮะ
หญิงเอง ให้นามว่าเพชรชมพู เสด็จพ่อเพชรรัตน์ เสด็จแม่พัชรา มีพระคณิษฐาให้นามว่าเพชรมณีรับรางวัลก่อนจ้ะ
อย่าหนีบไปที่หูหนูนะ
ขอเวลาท่านผู้ชมผู้เกียรติสักครู่นะครับ ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์ทุกแรงใจครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ซาร่านะคะ
คุณนะคะตามไปทุกที่เลยแม่คุณ
ขอบคุณค่ะพี่ซา
ใกล้ไกลไปหมด
ตามจนกว่าจะไม่ไหว
จ้าอยู่เป็นเพื่อนใจกันไปนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสปอนเซอร์นะคะขอบคุณมาก
จ้า
นี่ตอนนี้นะ
เพคะ
หญิงเนี่ยพระคู่มั่นอยู่แล้ว
ไหมคะ
แต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเลยสักครั้งพระคู่มั่นของหญิงง่อยเปี้ยเสียขาหรือเปล่าหญิงยังไม่รู้เลย
อืมองค์หญิงก็คิดมากเกินไปเพคะก็อาจจะลูกงามก็ได้จริงเนาะ
ใช่องค์หญิง
รู้ได้ยังไงแล้วแล้วถ้าเป็นง่อยขึ้นมาล่ะ
เป็นง่อยก็ต้องแต่งที่เพคะเพราะว่ามั่นหมายกันไปแล้วนี่เพคะ
โอ้โหตาโส
โอ้โห เฮ้ยวันนี้ตะโสดวงขึ้นเว้ย
เราเคยมีคน
ตาโสได้
เฮ้ยเรา
คิดอะไร
รางวัลด้วยไม่ธรรมดา
ฮะ
ถ้าเป็นง่อยก็โยนให้ทางนู้นเลยสิเพคะองค์หญิง
หม่อมฉันรับเลี้ยงไหมคะหม่อมฉันชอบเปลี่ยนแพมเพิร์สเพคะ
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นวันนี้หญิงจะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เพื่อทวงถามเรื่องพระคู่มั่นดีไหม
เพคะ ทูลเสด็จนะเพคะ
เพชรชมพูสงสัยเรื่องพระกุมารไว้จะทูลถามเสด็จพ่อเสด็จแม่ ว่าพระกุมารนั้นจะเป็นอย่างไรหน้าตาไงก็ไม่รู้จัก แต่ความรักเหมือนโดนบังคับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ หมู่บุตรจำรูน น้อง วันเธอ มีเสี ยงรำพันสั่นเสกคือเสียงจากเด็กธรรมดา
นางเอกหน้าฟ้ารุ่งจรัสนะครับ สิคุณปอน้องบลู
มีเพียงการรำและคำร้องมาให้พี่น้อง ทวนหน้า หนูจะทุ่มเท เล่นลิเกไทยศิลปะสมัย นานมา
นี่คือนางเอกในครอบครัวของเราครับครอบครัวสองบุตรสุดที่รัก
รักไม่ขาดแคลนจากแฟนคลับ มันมากเกินนับ ขนาด
น้องชาติคอมเมดี้น้องกระต่าย
ช่วยกันเอ็นดู ให้หนูโด่งดัง อย่าเพิ่งเกลียดชัง และเย็น ชา
ยิ่งดึกยิ่งสนุกนะครับเรจิตแห่งรักจากทีมงานสอนบุตรสุดรักนะครับ
ไปกันจ้ะ
ขอบคุณแฟนคลับน้องบูทุกคนครับ